สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันละค่ะ และในวันนี้ Sportbar Story พาคุณผู้ชมไปดูประเด็นดราม่าร้อนฉ่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ระหว่างจาดอนซานโชมิดฟิลด์ปีศาจแดงกับเอริก ten hag กุนซือของทีม นอกจากนี้ยังมีข่าวแว่วมาว่าเพื่อนร่วมทีมเองก็เอือมระอากับซานโชเหมือนกันละค่ะ เราไปประมวลที่มาที่ไปของดราม่าในครั้งนี้นะคะ รวมทั้งไปดูทิศทางว่าอนาคตของซานโชหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ เท้าความไปถึงที่มาของดราม่าในครั้งนี้กันก่อนนะคะ ชนวนดราม่าเนี่ยมาจากการที่เจดอนซานโชไม่มีชื่อในเกมที่ออกไปแพ้อาร์เซนอล1-3 นัดก่อนเบรกทีมชาติ โดยเอริก ten hag กุนซือของทีมเปิดเผยกับสื่อนะคะ ว่านักเตะเนี่ยซ้อมได้ไม่ดีพอ เมื่อเจ้าตัวได้ยินดังนั้นก็อดรนทนไม่ไหวแล้วค่ะ ถึงกับต้องออกมาตอบโต้นะคะ ด้วยการโพสต์ลงบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมีการปักหมุดโพสต์นี้ด้วยค่ะ ประหนึ่งว่าเป็นการฟ้องแฟนบอลด้วยความคับแค้นใจนะคะ ว่าเขาเนี่ยซ้อมได้ดีที่นายใหญ่พูดเนี่ยไม่เป็นความจริง แล้วเขาก็กลายเป็นแพะรับบาป จนกลายเป็นปัญหาระหว่างทั้งคู่แล้วค่ะ หลังจากนั้น 1 อาทิตย์ตัวนักเตะก็ได้ลบโพสต์ที่เป็นปัญหานี้ทิ้งไปนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจกันแต่อย่างใดละค่ะ ซานโชเองก็ยังไม่ได้ขอโทษ ten hag ซึ่งว่ากันว่านี่อาจจะทำให้ซานโชเนี่ยหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ และหลังจากนั้นค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาประกาศผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่าปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะแยกจากทีมชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ซ้อมตามโปรแกรมของเขาเองจนกว่าจะสะสางปัญหานี้ได้ โดยในแถลงการระบุข้อความค่ะว่าเจดอนซานโชจะยังคงซ้อมตามโปรแกรมส่วนตัว แยกจากทีมชุดใหญ่ ในระหว่างที่หาทางออกให้กับปัญหาด้านระเบียบวินัยของทีม ด้าน The Athletic นะคะก็ได้ออกมารายงานสาเหตุของการลงโทษในครั้งนี้แล้วค่ะ ว่าเป็นเพราะสตาร์ชาวอังกฤษเนี่ยยืนกรานที่จะไม่ขอโทษ ten hag สำหรับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ จึงทำให้ได้รับบทลงโทษดังกล่าวแล้วค่ะ สื่อต่างประเทศหลายๆสำนักเนี่ยมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ บอกว่าปัญหาของเจดอนซานโชเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าตัวขาดระเบียบวินัย ไม่รักษาเวลาค่ะ แล้วก็มาซ้อมสายอยู่เป็นประจำนะคะ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะคะ ถึงขั้นที่ว่าเอริก ten hag ไม่พอใจ และทีมโค้ชเองเขาก็พยายามที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้แล้วละค่ะ ด้วยการปรับเวลาให้เริ่มแล้วก็มาซ้อมก่อนเพื่อนร่วมทีมรายอื่นๆถึง 1 ชั่วโมง แต่ก็แก้ได้แค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละค่ะ ไม่นานก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีกครั้งนะคะ อีกทั้งยังขาดความกระตือรือร้นในการฝึกซ้อม จนเพื่อนร่วมทีมบางคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจในพฤติกรรมของเขาไม่ต่างจาก ten hag เลยละค่ะ ซึ่งสื่อเองเขายังขุดคุ้ยถึงพฤติกรรมของซานโชในอดีตมาพูดถึงอีกด้วยนะคะ โดยระบุด้วยว่านี่ไม่ใช่สโมสรแรกที่ต้องเจอกับพฤติกรรมขาดวินัยของซานโช ตัวนักเตะเนี่ยมีปัญหาเรื่องการไม่ตรงต่อเวลาตั้งแต่ที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยทนไม่ไหวค่ะ ขายเขาออกจากทีมในปี 2017 ด้วยราคาเพียง 8 ล้านยูโรนะคะ และซานโชก็ได้ไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังคงมีพฤติกรรมแบบเดิมเลยค่ะโดย The Athletic ซึ่งเป็นสื่อดังในอังกฤษเนี่ยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวในทีมเสือเหลืองนะคะว่า ซานโชไม่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มักจะตื่นสายจนพลาดการประชุมทีม ถึงขั้นสตาฟเองเนี่ยนะคะ จะต้องไปเคาะห้องพักในโรงแรมของนักเตะแทบทุกเช้าเลยค่ะ อีกทั้งยังมีพฤติกรรมชอบปาร์ตี้อีกด้วย แม้ ten hag จะมีเรื่องบาดหมางกับซานโชนะคะ แต่ว่าก็ยังใส่ชื่อนักเตะเนี่ยลงทะเบียนกับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเอริก ten hag ผู้จัดการทีมให้สัมภาษณ์ถึงคำตอบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเจดอน ซานโชจะกลับมาเล่นให้ทีมได้อีกครั้งเมื่อไหร่ เรื่องนี้ค่ะร้อนไปถึงจอห์นเมอร์ทัฟและริชาร์ดอาร์โนนะคะ ซึ่งเป็น2ผู้บริหารระดับสูงของสโมสร ถึงกับต้องเข้ามาเป็นคนกลางเพื่อเคลียร์ปัญหาใจของเอริก ten hag และเจดอน ซานโชในครั้งนี้ค่ะโดยมีรายงานว่าเมอร์ทัฟในตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรมีบทบาทมากๆในเหตุการณ์นี้ แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าเคลียร์ใจในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าในเกมที่แมนยูเปิดบ้านแพ้ไบรตัน1-3 เมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีชื่อซานโชอยู่ดีค่ะ อีกทั้งก่อนเกม ten hag ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนก็ไม่รู้สินะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยซึ่งหมายถึงวันเสาร์เนี่ยนะคะ ก็มีเกมใหญ่แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมลงสนามอีกหลายนัด ตนเองก็ต้องมีสมาธิกับตรงนั้น และไม่คิดว่าเรื่องกับซานโชเนี่ยจะสำคัญในตอนนี้ค่ะ ตนคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องเตรียมทีม นั่นคือสิ่งที่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของทีมและสโมสร ซึ่งต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเน้นความพยายามทั้งหมดที่มีให้กับผู้เล่นที่พร้อมลงสนาม ซานโชเขาไม่พร้อมลงสนามนะคะ ดังนั้นในสถานการณ์นี้เขาจึงไม่สำคัญ เพราะว่าตัวนักเตะรายนั้นไม่สามารถช่วยทีมได้ นอกจากนี้ค่ะ นักข่าวเองเขายิงคำถามถึงการที่เลือกไม่ให้ซานโชมาซ้อมร่วมกับทีมนะคะ ซึ่ง ten hag ค่ะเผยว่าสโมสรเขามีการถามถึงแนวทางที่เข้มงวดกับตนเองนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมของสโมสรในฤดูกาลก่อนที่ตนจะเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยดีนักเพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีสโมสรจึงต้องการให้ตนทำและควบคุมมาตรฐานเอาไว้ ไม่ใช่เพราะว่าใครทำผิดพลาดแค่ครั้งเดียว แต่ทุกอย่างมีกระบวนการของมัน และนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ต้องทำอย่างเข้มงวดค่ะ มีการกำหนดเส้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครก้าวข้ามเส้นนี้ไป ดังนั้นคุณก็ต้องหนักแน่น ตนคิดว่าได้พูดทุกอย่างถึงซานโชไปหมดแล้ว ตอนนี้ทีมยังคงแข็งแกร่ง มีสปิริตที่ดีและพร้อมจะสร้างผลงานที่ดี ซึ่งเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ รับรู้ได้เลยค่ะว่า ten hag เนี่ย no สน no care และพร้อมตัดหางปล่อยวัดซานโชแบบจริงจังแล้วค่ะ ด้านดิมิทาเบอร์บาตอฟค่ะ อดีตดาวยิงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวนะคะ บอกว่าตนคิดว่านักเตะสมัยนี้เนี่ยคิดว่าตัวเองสำคัญมากๆ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ เมื่อพูดในที่สาธารณะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างแย่ลงค่ะกับกรณีของจาดอนซานโชตนไม่ชอบเรื่องที่เกิดขึ้น เขาควรที่จะไปคุยกับเอริก ten hag โดยตรงมากกว่า ถ้าผู้จัดการทีมโอเคกับคุณ มันก็เป็นเรื่องง่ายที่คุณจะได้รับการให้อภัยและเลือกที่จะเก็บคุณไว้กับทีมต่อ แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นสถานการณ์ตรงกันข้าม ถ้าเขาทำแบบนี้ในตอนที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคุมทีมอยู่ เขาจะถูกถอดออกจากทีมในทันที เพราะนั่นเป็นการทำให้เห็นว่าไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร เขาเป็นคนผิดแม้จะมีบางคนออกมาตำหนิเอริก ten hag นะคะ ที่ตอบนักข่าวแบบนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตอบตรงๆในเรื่องนี้ ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์ค่ะ ตำนานกองหลังของปีศาจแดงนะคะ ได้แสดงความเห็นเรื่องนี้ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีจุดจบอยู่2ทางค่ะ คือเจดอนซานโชเนี่ยจะต้องย้ายทีมในช่วงที่ตลาดนักเตะของฟุตบอลลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังไม่ปิด หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็อยู่กับทีมในฐานะตัวสำรองหรือไม่ก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมตลอดฤดูกาลที่เหลืออยู่แล้วค่ะ ด้านเบนฟอสเตอร์ อดีตนายทวารทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดเผยว่า ถ้าเป็นยุคที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันยังคุมทีมอยู่แล้ว แล้วก็เจดอนซานโชทำแบบนี้รับรองได้เลยนะคะ ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากสโมสรแบบไม่ทันตั้งตัวแน่นอนค่ะ ทั้งนี้เจดอนซานโชเนี่ยย้ายจากดอร์ทมุนด์เข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมปี 2021 ด้วยสัญญาถึงปี 2026 พ่วงออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 73 ล้านปอนด์และใส่เสื้อเบอร์ 25 โดยเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เขาลงสนามให้แมนยูไปทั้งสิ้น 41 นัด ยิงไป 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการค่ะซึ่งหลังจากดูวี่แววว่าน่าจะหมดอนาคตกับแมนยูก็มีรายงานออกมาเลยนะคะว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดเนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเจดอนซานโชกลับไปใช้งานอีกด้วยละค่ะ หากจะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญที่สุดของนักเตะก็คือความมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลาความสัมพันธ์ในทีมก็เป็นอีกเรื่องนะคะที่ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าฟุตบอลเขาเล่นกันเป็นทีมแล้วค่ะดังนั้นทุกอย่างต้องเป็นระบบต้องมีสปิริตต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะและแน่นอนว่าการทำงานเป็นทีมคุณจะให้คนอื่นมารอคุณคนเดียวแบบที่ซานโชกระทำมันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องนะคะจึงไม่แปลกแหละค่ะที่เพื่อนๆจะเอือมระอากับพฤติกรรมนี้อีกอย่างที่ต้องตระหนักก็คือไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรเพราะอย่าลืมนะคะว่าเขาคือคนจ่ายเงินและกุมอนาคตของคุณไว้ ดังนั้นนักเตะเองก็ต้องตอบแทนด้วยการลงแรงฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่น แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท เพื่อให้ได้มาซึ่งผลการแข่งขันที่ดีที่สุดตามเป้าหมายที่ทีมวางเอาไว้แหละค่ะณตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของซานโชนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ และมองดูแล้วอนาคตกับแมนยูเมื่อมาถึงตอนนี้แทบเป็นศูนย์ สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการขอโทษ ten hag ด้วยความจริงใจ วางตัวให้นิ่ง พร้อมทั้งปรับปรุงตัวเองครั้งใหญ่ละค่ะ และแสดงให้ทุกคนเห็นนะคะว่าพร้อมจะเป็นคนใหม่ หากยังคงต้องการอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปค่ะ